เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเงาะจะมาทำการทดลองอะไรบางอย่างนะคะ คือเมื่อวานครูเงาะไปโดนแต่งหน้ามาแบบชนิดกระหน่ำจัมโบ้เอมากนะคะ แล้วก็เลยเกิดสิวอักเสบขึ้นมาอยู่บนคางนี้นะคะ สองเม็ดนี้ ปกติสิวแบบนี้ถ้าครูเงาะเกิดขึ้นมาเนี่ย มันจะแข็งเป็นไตๆอักเสบแล้วมันจะผุดเป็นหัวเล็กๆขาวๆ แล้วมันก็จะอักเสบอยู่อย่างนั้นนะคะ บีบหรือไม่บีบยังไงมันก็จะทิ้งรอยดำไว้ให้กับครูเงาะตรงนี้นะคะ ซึ่งครูเงาะก็จะทำเทสโดยการวันนี้รับประทาน innar ซึ่งวันนี้ดูค่ะ เป็นวันที่สาม เป็นวันอาทิตย์ที่สามนะคะ เรามาดูเดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่สี่ เดี๋ยวจะมาดูนะคะว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงหลังจากกิน innar เข้าไปแล้ว สิวอักเสบมันยังจะอักเสบอยู่ไหม หรือมันจะผุดขึ้นมา หรือมันจะหายไป หรือยังไงนะคะ กินก่อนนะคะ อ่ะ กินโชว์เลย ซึ่งเดี๋ยวพอพรุ่งนี้เรามาดูผลกันนะคะ อืม อร่อย เอาละค่ะ วันนี้มารายงานผลนะคะ หน้าสดมารายงานผลเลยนะคะ เมื่อวันที่สามครูเงาะสิวกำลังผุดขึ้นมานะคะ เจ็บอักเสบมากๆ โดยปกติแล้วมันจะต้องเป็นหัวหนองผุดออกมา พออัด innar เข้าไปปุ๊บ วันที่สี่นะคะ เมื่อวานไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ ลืมค่ะ วันที่สี่เนี่ยนะคะ ก็ไม่เกิดภาวะของการผุดของสิวเลย การอักเสบลดลง ความเจ็บที่บริเวณสิวลดลง แล้ววันนี้วันที่ห้าค่ะ นี่นะคะ วันที่ห้านะคะ ดูในมือถือเลยนะคะ สิวหายไปแล้วค่ะ ไม่มีการผุด ไม่มีการเจ็บ ไม่มีการอักเสบเลย เพียงเพราะว่าเราได้ innar